วนการนี้ก็เพื่อให้เรามองแล้วมองอีกทบทวนแล้วทบทวนอีกเอ๊ะมันใช่ไหมดีพอหรือยังดีพอขึ้นกว่านี้อีกได้ไหมใช่ไหมครับหัวใจมันอยู่นี้ พัฒนาไปเรื่อยพัฒนาไปเรื่อยพัฒนาไปเรื่อยไม่มีวันหยุดยั้งทำให้มันดีขึ้น ทีนี้จะเป็น โจทย์สุดท้ายสำหรับวันนี้เพื่อจะเอาไว้ใช้เป็นข้อสรุปพรุ่งนี้ นะครับ ในภาพนี้ผมวาด ภาพเหล่านี้ให้อาจารย์ดู นะครับเส้นสีน้ำเงินเนี่ยคือแนวโน้ม ที่เราภาษาอังกฤษเรียกว่า Hard Trends ถ้าจะแปลเป็นไทยว่าแนวโน้มที่แน่นอน แนวโน้มที่แน่นอนหมายความว่าไม่มีวันผันแปรเป็นอื่น เช่น สังคมไทยจะมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น แน่นอน อายุไม่มีวันถอยกลับจริงไหม อันนี้เป็นแนวโน้มที่แน่นอนไม่มีวันผันแปรตัวเลขนี่มันยืนยัน นะครับ หรือ ในมุมหนึ่ง แนวโน้มที่แน่นอน การใช้พลังงานในสังคมไทย จะเพิ่มมากขึ้น จะเพิ่มช้าหรือจะเพิ่มเร็ว เพิ่มแน่ไม่มีวันลดไม่มีวันผันแปรไปทิศทางเดิมหมายว่ามันเคยเป็นยังไงมันจะไปทางนั้นลูกศรไม่มีวัน พลิกกลับไปทางอื่น อันนี้เราเรียกว่า Hard Trend ชัดเจนไหมครับ ลูกศรมันจะไปทางเดียวไม่มีวันวกกลับไม่มีวันพลิกไปทางอื่น แนวโน้มที่แน่นอน ถ้าใครจับแนวโน้มที่แน่นอนเป็นเขาก็มีวิธีคาดคะเนเตรียมตัวล่วงหน้า เช่นอะไร เช่นแนวโน้มที่แน่นอนเมื่อเราวิเคราะห์ชัด ว่าสังคมไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นพวกที่ทำเรื่องอะไรครับ สินค้าที่ใช้ในการบริโภค เช่นอาหารเสริมอ๋อต่อไปนี่ จะขายดีเพราะว่ามีพวกนี้ สองพวกยาเงี้ยนะ อ่าอาจจะต้องผลิตขายใช่ไหมครับนึกออกไหมเพราะรู้ว่านี่ลูกค้าที่สำคัญ จำนวนหนึ่ง นะหรือแม้กระทั่ง บริการการท่องเที่ยวประเภทหนึ่ง สำหรับท่องเที่ยวผู้สูงอายุแล้วอย่างเงี้ยเขาก็จะมีรูปแบบบริการจริงไหม นะครับนี่คือคนที่อ่านเทรนด์ออกแล้วเตรียมตัวรับมือใช้ประโยชน์ จาก hard trend เพราะมันแง่ๆแล้วมันมาแน่ มันเตรียมรับมือ นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่ง เราเรียกว่า soft trend เป็นแนวโน้มที่ไม่แน่นอนผันแปรพลิกได้ เพราะมันขึ้นอยู่กับสภาวะภายในจิตใจของมนุษย์ นะ เช่นอะไรที่จะเป็น soft trend เส้นสังคมไทยเป็นสังคมบริโภค จริงกระแสยังแรงอยู่ แต่ถ้าไม่แน่ เศรษฐกิจเติบเกิดตกต่ำขึ้นมาพลิกขึ้นมาปั๊บ คนไทยคนหนึ่งอาจจะกลับเข้ามาสู่วิถีพุทธ อยู่อย่างพอเพียงก็ได้ นะ เพราะมันเคยเป็นมาแล้วตอนฟองสบู่แตก คนจำนวนหนึ่งซึ่งเคยมีชีวิตอยู่อย่างโน้นนี้พอฟองสบู่แตกปั๊บนึกออกปรับวิถีชีวิตบางอย่างขึ้นมา นี่เป็นตัวอย่างอันหนึ่ง นะครับ พอนึกออกไหมครับแนวโน้มสองประเภท แนวโน้มเหล่านี้มันจะลงมาทุกๆสังคมแต่ละสังคมจะมีแนวโน้มอันหนึ่งเป็นแนวโน้มเชิงคล้ายสากล ยังไงยังไงเมืองไทยก็เจออยู่ด้วย เพราะโลกมันเจอเราก็เจอ แต่แนวโน้มบางประเภทเป็นแนวโน้ม ที่มีลักษณะเฉพาะเฉพาะตัวเฉพาะประเทศ อาจจะมีแนวโน้มอิทธิพลของโลกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่วัฒนธรรมบางอย่างมัน มันมีรากมีเง่ามันพลิกไปมาได้นะครับอะไรก็ตามผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่เป็น soft trend เนี่ยที่มันไม่แน่นอนเพราะความเป็นมนุษย์มันพลิกได้ เหมือนอย่างจีโร่เขาบอกตอนเด็กๆมึงเกเร อีตาคนนี้เกเรในห้องใช่ไหมแต่ปรากฏเด็กเกเรอย่างเงี้ยมันประสบความสำเร็จในชีวิตเห็นไหมครับสังคมมนุษย์พลิกได้ นี่คือ soft trend มันมีแนวโน้มบางอย่างที่ท่านวิเคราะห์และสังเกตเกี่ยวความเป็นมนุษย์เนี่ยมีสิทธิ์พลิก ผันแปรได้ ผมอยากให้อาจารย์แต่ละท่าน ได้นั่งครุ่นคิด นะ ลองครุ่นคิดสิมันมีสี่ แนวโน้มอะไรที่แน่นอนบ้าง ที่จะกระทบต่อสังคมไทย ในสายตาของอาจารย์ ในพื้นที่ที่อาจารย์อยู่ในจังหวัดที่อาจารย์อยู่ ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ก็แล้วแต่เพราะแต่บางภาคอาจจะมีแนวโน้มหนักไม่เบาไม่เท่ากันนะ ลองคิดดูมีแนวโน้ม ที่แน่นอนอะไรสี่แนวโน้มบ้าง และมีแนวโน้มอะไรที่เป็น แนวโน้มที่ไม่แน่นอนสี่แนวโน้มบ้างที่คิดว่ามันสำคัญนะเราน่าจะใส่ใจกับมัน สนใจกับมันหน่อย เพื่อวันหนึ่งเราจะได้เตรียมตัวไม่ประมาท แนวโน้มเหล่านี้เป็นแนวโน้มที่อาจจะทำให้เกิดด้านบวกก็ได้ อาจจะทำให้เกิดอันตรายอาจจะเกิดด้านลบก็ได้ แล้วแต่เราจะเลือก สำคัญคือว่าอาจารย์เลือก คิดว่ามันสำคัญ มันสำคัญต่อ สังคมไทย มันสังคมต่อตัวอาจารย์เอง เพราะเราเป็นคนหนึ่งที่ยังอาศัยอยู่ใช่ไหม เราต้องเตรียมตัวเพื่อไม่ประมาทต้องเห็นต้องอ่านเกมให้ออก ชัดเจนไหมกับโจทย์ ชัดเจนไหมครับ ชัดเจนไหม คนละสี่แนวโน้ม สี่แนวโน้ม ที่เป็นแนวโน้มแน่นอนสี่แนวโน้มที่ไม่แน่นอนที่คิดว่ามันสำคัญต่อสังคมไทยและจะมีผลกระทบต่อตัวเองด้วย นะครับอันนี้ก็ให้ลองคิดกันดู ใช้เวลานะครับสักสิบนาที ลองนั่งคิดก่อน แล้วก็เขียนมาเลยสี่แนวโน้มที่แน่นอนสี่แนวโน้มที่ไม่แน่นอนสำหรับตนเองเชิญครับ ถึงแม้อาจจะไม่แม่นยำแต่มันเตือนให้เราไม่ประมาท เตรียมตัวเรื่องราวต่างๆไว้ แล้วก็อันไหนป้องกันได้ก็ป้องกันอันไหนใช้ประโยชน์ได้ก็ใช้ประโยชน์จากแนวโน้มเหล่านี้ใช่ไหม มันทำให้ผมนึกถึงข่าวเศร้าเมื่อเช้านะครับที่ดูภาพดูข่าว เรื่องของ ข้าราชการ ซี เจ็ด คนหนึ่ง ที่นครราชสีมานะ ที่ฆ่า ลูกสองคนฆ่าตัวเองฆ่าเมียเพราะเครียด คิดดูปลูกบ้านราคาสี่ล้านนะ แล้วก็ก็คงจะ รถคันแรกด้วยละมั้งหรือเปลี่ยนรถนี่แหละนะครับปรากฏว่า ไม่สามารถที่จะอะไรครับ หมุนเงินทันนะพูดง่ายๆเกิดความเครียดขนาดนั้น อันนี้คือการไม่อ่าน ไม่อ่านแนวโน้ม ว่าตัวเองมีกำลังเท่าไหร่อะไรจะมาเมื่อเมื่อตัดสินใจสร้างบ้านปลูกบ้านค่า ผ่อนนะครับส่งดอกต่อธนาคารส่งต้นนะค่ารถมันเท่าไหร่เนี่ย ไม่ได้เห็นสิ่งที่มันจะเป็นเข้ามาหาตัว จริงไหมอาจจะประเมินผิดก็ได้ผมไม่แน่ใจ มันเลยทำให้เนี่ยเกิดสิ่งที่เป็นโศกนาฏกรรม นะครับ เป็นเรื่องน่าเศร้า และเราก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้ถ้าดูข่าวเรื่องความเครียดของคนไทยนี่เยอะมากกระโดดสะพานพระรามเก้ามั่งกระโดดตึกโน้นกระโดดตึกนี้นะอันนี้น่าสนใจมาก ก็คือคนที่ไม่สามารถมีชีวิตที่คาดคะเนสิ่งต่างๆมาเตรียมตัวให้พร้อม มันเป้าหมายของ หัวใจแบบฝึกหัดนี้อยู่ตรงนี้เห็นอนาคตข้างหน้าแล้วเตรียมตัวรับมือ ถ้าเห็นด้านร้าย ป้องกัน นะครับเห็นด้านบวกใช้เป็นโอกาสเราต้องเป็นทั้งคู่ นะครับทีนี้ผมอยากให้ อาจารย์นะครับเล่าสู่กันฟังในกลุ่มว่าเออตัวเอง ได้มองสี่อนาคต ไอ้สี่แนวโน้มที่แน่นอนเนี่ยมีอะไรบ้าง สี่แนวโน้มที่ไม่แน่นอนมีอะไรบ้างที่คิดว่ามันสำคัญ ต่อโลกเอ้ยไม่ใช่ต่อโลกต่อสังคมไทยและต่อตนเองเนี่ย และช่วยอธิบายด้วยว่าเอ๊ะทำไมคิดว่าแนวโน้มนี้มันสำคัญ คนเราเมื่อเลือกอะไรก็ต้องมีเหตุผลเอ๊ะทำไมอันแนวโน้มนี้มันในสายตาของผมมันว่าสำคัญ ทำไมสายตาของหนูจึงสำคัญ เล่าให้ ครบกันทั้งสี่คนนะครับเสร็จแล้ว หลังจากนั้นช่วยกันคัดเลือก ช่วยกันคัดเลือกว่าเออมันมีแนวโน้มอะไร ที่เป็นแนวโน้มแน่นอนที่เราเห็นพ้องต้องกันว่านี่คือ จะเป็นอะไรครับเป็นประโยชน์หรือเป็นอันตรายที่เราต้องเตรียมรับมือนะครับ แนวโน้มอะไรที่เป็นแนวโน้มที่ไม่แน่นอนที่สอนให้เราอะไรครับคาดคะเนเอาไว้ก่อนนะเพื่อจะเตรียมรับมือใช้โอกาสก็ดีนะครับขอให้แต่ละกลุ่มนะครับทำ หกแนวโน้มที่แน่นอนและหกแนวโน้มที่ไม่แน่นอนนึกออกไหมครับ คัดเลือกกันมาเลยหรือจะเขียนขึ้นมาใหม่ด้วยกันก็ได้นะครับหกแนวโน้มที่แน่นอนและหก แนวโน้มที่ไม่แน่นอน Soft Trend กับ Hard Trend ที่จะมีผลกระทบต่ออนาคต ของสังคมไทยและอนาคตของท่าน เชิญครับเมื่อคุยกันเสร็จตกผลึกแล้วก็เอาลงในกระดาษ flip chart เลยนะครับ นะครับอาจจะเอาลงเป็นหกแนวโน้มที่แน่นอนแผ่นหนึ่งหกแนวโน้มที่ไม่แน่นอนแผ่นหนึ่งนะครับเอาเป็นสองแผ่นดีกว่าจะได้ชัดๆจะได้ไม่ต้อง ไม่ต้องเขียนตัวเล็กๆนะ น้องช่วยเอามาอีกแผ่นก็แล้วกันนะครับ จะได้มีแผ่นแนวโน้มที่แน่นอนหนึ่งแผ่น นะครับหกแนวโน้มที่แน่นอนหนึ่งแผ่นหกแนวโน้มที่ไม่แน่นอนหนึ่งแผ่นเชิญครับเชิญเลยส่วนใหญ่นี่พวกเราใช้แนวโน้มที่แน่นอนใช้ภาษาถูก เพิ่มขึ้นลดลงอะไรเงี้ยนะให้มันชัด ส่วนไม่แน่นอนเนี่ยนะครับก็ให้รู้ไปทางนึงเลยว่ามันจะลดหรือมันจะเพิ่มหรือจะเป็นยังไง ซึ่งเราก็รู้ว่ามันไม่แน่นอนนึกออกไหมอ๋ออาจจะดีขึ้นแต่จริงไม่ใช่อาจจะแย่ลงก็ได้หรืออาจจะว่าจะแย่ลงมันอาจจะดีขึ้นก็ได้คือเพราะเราจัดอยู่แล้วว่ามันไม่แน่นอนไงเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงมันขอให้ประเมินไปเลยว่าจะไปทางไหนในสายตาของท่าน นะครับไม่ต้องห่วง โอเค ทุกกลุ่มเสร็จแล้วนะ ดังนั้นวางไว้บนโต๊ะนะครับเดี๋ยวน้องๆเขาจะไปติดเอง นะครับ ขอเวลาสัก สี่ห้า นาทีก่อนที่เราจะแยกย้ายไปพักผ่อนแล้วก็ ส่วนใครจะไปเวียนเทียนก็ตามสะดวกนะครับ โอเคครับนั่งลงนิดนึง ขอเวลาสงบสงบสักหนึ่งนาที วางกระดาษไว้นี่แหละพวกน้องๆจะไปติดเอง โอเค คุยกันนิดนึงสักสี่ห้านาที ผมถามนิดนะครับอ่ะตั้งใจฟังดีๆนะ เมื่อ แต่ละคนได้ ประเมิน แนวโน้ม ที่แน่นอน หรือไม่แน่นอนก็ดีเนี่ย นะครับเมื่อเราประเมินด้วยตัวเราเองแล้วนั่งคุยกับเพื่อน แล้วมีการคัดเลือก แนวโน้มเป็นแนวโน้มที่กลุ่มประเมินแล้ว ว่าแนวโน้มไหนที่น่าสนใจ นะครับ ท่านรู้สึกอะไร พอเห็นแนวโน้มที่ในกลุ่มช่วยคัดเลือก รู้สึกอะไร กังวลอ่ะใครรู้สึกอะไรครับนอกจากกังวลแล้ว กลัว อ่ามีอะไรอีก อะไรนะ หาวิธีคิดนี่เป็นเรื่องของความคิดแล้ว ผมถามความรู้สึก รู้สึกว่ามันอันตรายมันคุกคามใช่ไหมนะไม่แน่ใจกลัวเตรียมป้องกันมีอะไรครับ อะไรนะครับ กระทบ ช่วยฟังหน่อยครับเดี๋ยว นั่นสิใจแล้วรู้สึกยังไงอ่ะ ใช่แต่ว่ารู้สึกยังไงผม อืมคนอื่นนะครับมีใครอีก ดีใจเออน่าสนใจอาจารย์ดีใจในเรื่องไหนอ่ะเห็นแนวโน้มไหนที่ทำให้ดีใจ
สภาพโครงสร้างของ สาธารณประโยชน์เนี่ยดีขึ้น
อ๋อ โอเคมีแนวโน้มบางอันที่มันดีขึ้น โอ้โอเคเอาคนอื่นนะครับมีอะไรอีกครับ ตื่นเต้นอ่าใช่มันจริงหรือเปล่าว่ามันใช่หรือเปล่าว่าเพราะมีแนวโน้มที่ไม่แน่นอนใช่ไหม กลุ่มนี้เขาห่วงเรื่องทองคำมากเพราะเขารวยไม่รู้จะเป็นยังไง ผมบอกคนที่มาคิดเรื่องนี้นะเป็นพวกมีสตังค์ <laughs> อำเล่นอำเล่นโอเคนะครับหัวใจก็คืออะไร เพราะอันนี้แหละต่อไปเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงที่พวกท่านกำลังจะทำกับโรงเรียนทำศูนย์เนี่ยจะต้องเตรียมรับมือกับสิ่งเหล่านี้ไง อันไหนที่ไม่นะคิดว่ามันแน่นอนฟับ อ่า เมื่อเราคิดว่ามันแน่นอนเราต้องใช้ประโยชน์อะไรกับมัน จำได้ไหมครับเหมือนอย่างที่เราบอกอะเมื่อสังคมเขาวิเคราะห์แล้วว่าต่อไปเนี้ยอย่างในต่างประเทศนี่เขาชัดเจนเลยนะครับ ที่ประเทศเยอรมันเนี่ยเขามีการประเมิน ไว้เมื่อประมาณยี่สิบปีมาแล้วว่าประชากรเนี่ยจะมี การเปลี่ยนแปลงนะสังคมเยอรมันจะเป็นรูปอย่างนี้ เหมือนกับเขาเรียกว่าลูกแพร นะครับอันนี้คือคนแก่ นะครับอันนี้คือคนหนุ่มสาว เมื่อสี่เมื่อประมาณห้าสิบปีมาแล้ว นะแต่เดี๋ยวนี้ นะครับ ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นอย่างนี้แหละ มันจะเป็นเหมือนลูกแพรหัวคว่ำแล้ว ก็หมายความว่าเนี่ยครับคนหนุ่มสาว น้อยลง ขณะที่คนแก่ สูงอายุ มากขึ้น อันนี้มันบอกอะไรบ้างล่ะ มันบอกว่าระบบรัฐสวัสดิการของเยอรมันซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยระบบรัฐสวัสดิการคืออะไรครับเป็นระบบประกันสังคมที่รุ่นส่งต่อไปอย่างอีกรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งนึกออกไหมเหมือนเมื่อก่อนรุ่นนี้มันก็มีเงินส่งต่อรุ่นนี้กันมาได้ไม่มีปัญหา แต่พอถึงแบบนี้ปั๊บ คนใช้มีมากกว่า คนหา ระบบรัฐสวัสดิการมีปัญหาแล้ว นี่ตัวอย่าง มันรัฐต้องเตรียมตัวทำอะไรบ้างในอนาคต เมื่อเป็นแบบนี้ปั๊บ เมื่อมีผู้สูงอายุมากขึ้นและโรคที่เป็นคือโรคคนสังคมคนรวยมีสตางค์ไม่ใช่โรคระบาด มันโรคร้ายแรงนะเช่นโรคไตโรคชราโรคเหงา โรคซึมเศร้าโรคมะเร็งก็หมายความว่า ราคา รักษาพยาบาลตามโรงพยาบาลจะแพงขึ้น แก่ลงแต่ตายยาก โอ้ค่าใช้จ่ายนี่มหาศาลเลยนะ ใช่ป่ะ แล้วเงินมาจากไหนคะนี้มากขึ้นเพราะเรื่องราวต่างๆก็ต้องเตรียมหมดนะ แม้กระทั่งระบบการขนส่งมวลชนมวลชนทั้งหลายเป็นคนแก่ขึ้นนี่ คุณจะ สร้างรถยังไงรถมันที่ให้คนแก่ที่ก้าวสูงๆไม่ได้ต้องเตี้ยๆลงทุกอย่างต้องดีไซน์ใหม่หมดเลยนึกออกไหมครับเข้าใจไหม แม้กระทั่งธุรกิจท่องเที่ยวถ้าใครไปดู นะครับฝรั่งแก่ๆเดี๋ยวนี้ของประเทศที่ร่ำรวยเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวเยอรมันแก่ๆนักท่องเที่ยวสวีเดนแก่ๆนี่เยอะนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นแก่ๆเยอะ ใช่ไหม นี่ถ้าเราอ่านแนวโน้มที่แน่นอนชัด เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับเราจะมาคุยกันต่อ มันมันสอนอะไรเรา ในแง่ของพวกเราซึ่งเป็นครูและกำลังเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องการศึกษาพวกนี้มันพันมันจะบอกอะไรเตรียมตัวข้างหน้าโอเคไหม นะครับมันจะทำให้เราเชื่อมโยงงานของพวกเราวิสัยทัศน์ของพวกเราเข้าไปสู่เป้าหมายที่เราน่าจะ ทำได้และควรทำเพื่อส่งผลสะเทือนต่อไปข้างหน้านะครับ โอเคนะ